เคยได้ยินไหมว่าในต้นกล้วยตานีอาจมีบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น นางตานีคือผีสาวในตำนานของไทย เล่ากันว่าเธอคือวิญญาณของหินสาวที่ตายทั้งกลมอย่างน่าเวทนา วิญญาณของเธอเลือกที่จะสิงอยู่ในต้นกล้วยตานี โดยเฉพาะต้นที่ยังไม่เคยถูกตัดเครือหรือตัดใบ กลางวันเธออาจดูเงียบสงบ แต่พอตกดึก บางคนก็เห็นเธอยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย ผมยาวปิดหน้า สวมชุดไทยเขียวอ่อน ร่างบางน่าเศร้า มีคนเล่าว่า ถ้าใครคิดไม่ดีหรือมาลบหลู่ นางตานีอาจโผล่มาในฝันหรือในชีวิตจริง แม้เธอจะไม่ได้ดุร้ายแบบผีตายโหงอื่นๆ แต่นางตานีก็มีด้านที่น่าสงสาร เพราะเธอคือวิญญาณที่ยังผูกพันกับความรัก ความเจ็บปวด และต้นกล้วย คุณกล้าปลูกต้นกล้วยตานีไว้หลังบ้านหรือเปล่า?